สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เจ๊น้ำเผยวงในเล่า หลังย้อนดูคลิป ตอนเจอแตงโมนิดา เรียกได้ว่าจากกรณีของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะไม่จบง่ายๆ หลายคนอยากมูฟออนจากเรื่องราวดังกล่าว แต่ก็ทำไม่ได้เนื่องจากมีการงัดหลักฐานต่างๆมาถกเถียงกันแทบจะทุกวัน ล่าสุดเฟซบุ๊กเจ๊น้ำณัฐนันท์ต้นศึกษา ได้โพสต์ข้อความระบุว่า วงในเล่าให้ฟังคือนางไปย้อนดูคลิป นาทีที่พบศพแตงโม กู้ภัยต้องจับศพและดึงไว้ตลอดเวลา แสดงว่าถ้าปล่อยร่างอาจจะจมได้ และร่างก็มีเชือกผูกไว้เหมือนกับเชือกที่ใช้กับม้าจริงๆ ศพที่จมน้ำไป 3 วันมันต้องอืดจนลอยอยู่ได้เองไหมอะ เสี่ยที่ขับเรือมาเจอร่างเป็นคนแรกต้องมีคำตอบกับคดีนี้แน่นอนนะใช่ไหม วงในเล่าต่อว่านางไปนั่งย้อนดูคลิปคือ คนที่เจอก็มีบอกว่าใช้เครื่องโซนิกช่วยค้นหา ฟังจากในคลิปมาแล้วเชือกที่ผูกกู้ภัยก็ผูกเอง ถ้าเป็นเสี่ยที่ว่าผูกลากมากับเจ็ตสกีกลางวันแสกๆก็ไม่น่าใช่ ถ้าอิงเรื่องให้ตรงกับนิทานที่ฟังมันเกินไปไหม เรากำลังเจอกับทฤษฎีสมคบคิดไหมวะ มันเคยมีคลิปเรือสีขาวเหมือนลากอะไรสักอย่างนะ ฉันหามาให้วงในนางคือสุด นางโทรหาพี่ไทยถามตรงประเด็น พี่ไทยบอกว่าตอนเข้าไปมีเรือของอาสาเอาแตงโมผูกไว้กับเรือแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าเชือกเพิ่งผูกหรือผูกมากับร่าง เพราะพี่ไทยเข้าไปเป็นลำที่ 3 นะ อะไรอะไร ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ